มาเด้อครับพี่น้อง หาแนวกินแลงครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจาน บ่าย 3 4 โมงแลงครับพี่น้อง มื้อนี้ย่างเลาะว่ามีหยังกินแหน่ มีน้ำผึ้งครับพี่น้อง โอ้ บ่ได้กินปลาอีตูใหญ่นี่ นิ่งโหน่งบ่ แม่เป้งครับพี่น้อง แม่เป้งไข่มดแดง แม่เป้งไข่มดแดง แมงแคงครับพี่น้อง นี่ ข้างหลังก็จะเป็นกะต่าผักหวานครับพี่น้อง เพิ่นกำลังแกะออกมา ขายช่วงแลงครับพี่น้อง ผู้ใดยังบ่มีแนวกินแลงก็แวะเข้ามาเด้อครับพี่น้อง ตลาดลานดอกจาน ปลาแห้งก็มีครับ ปลาแห้ง นี่ครับพี่น้อง แจ่วบอง ของฝากเมืองเขมครับพี่น้อง ดินแดนแห่งความสุขครับพี่น้อง นี่เพิ่นก็มีเบอร์โทรนะครับพี่น้อง แจ่วบอง นี่ครับพี่น้อง นางจักจั่น ไข่มดแดง โอ้ ดอกกระเจียวครับพี่น้อง ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวกะงามๆ ครับพี่น้อง ดอกกระเจียว แม่เป้งครับพี่น้อง ด้านนี้ โอ้ มีอึ่ง แม่ใหญ่ลาวขายอึ่ง ขายเอาทุน พอได้ค่าเรือเมือเพิ่นว่า ค่ำแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาช่วงแลงจะได้ของถูกแหน่จักหน่อย ลดแลกแจกแถม นี่ครับแม่เป้ง
อันเฒ่าแก่เพิ่นสิให้อยู่บ่ คันเพิ่นขายดีเพิ่นบ่ได้ย่างมาหาข่อยได้
มาเลาะด้านนี้ก็จะมีปลาเคิงครับพี่น้อง ปลาเคิง กดคังครับพี่น้อง กดคังหางแดง โอ้ หลายเลยครับพี่น้อง ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรแม่ค้าไว้ข้างล่างให้ครับพี่น้อง ปลาเอือบ กะปอม โอ้ กะปอม กะปอมคอแดงหน่อย ปลายอนครับพี่น้อง โอ้ กะละมังหยังน้อนี่ เบิ่งก่อนนะ มีหยังอยู่ข้างในนี่ โอ้ ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาค่อ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ นี่ครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ โอ้ ปลาค่อใหญ่ ปลาอีตู ปลาเพี้ยครับพี่น้อง ปลาบึก ฮวกก็มีครับพี่น้อง ฮวก หน่อไม้ หน่อไม้สด ผักหวาน น่องงัว เห็ดขาว ไข่มดแดง แมงแคง นางจักจั่น น้ำผึ้งครับพี่น้อง แล้วก็หนังเค็ม โอ้ ทางนี้อึ่ง โอ้ กะปอมก็หลายเว้ยทางนี้ กะปอมครับพี่น้อง มีหลายถุง อึ่งลาย อึ่งหวาย ปลาแห้ง ฮังมิมครับพี่น้อง โอ้ ไปเอามาแต่ไสน้อนี่ โอ้ ไข่มดแดงครับพี่น้อง มาใหม่ๆ เป็นถุง เป็นถุง ถุงละ 5 กิโล นี่ครับพี่น้อง ไผผ่านมาก็มาทำบุญนำครับพี่น้อง ทำบุญครับพี่น้อง วัดบ้านโพธิ์เมือง <laughs> คิดบ่ออก คิดชื่อบ่ออก <laughs> นี่ครับ หน่อไม้เพิ่นก็จะปอกนะครับพี่น้อง ปอกเฮ็ดไว้ครับพี่น้อง เฮ็ดไว้ขายมื้ออื่นพร้อมแกงนะครับพี่น้อง ใส่อันน้ำยานาง ก็มีเห็ดนะครับพี่น้อง ว่ายังไง โอ้ เพิ่นให้เงินค่าถ่ายคลิป สุดยอดอีหลี สปอนเซอร์ใหญ่ แมงแคงครับพี่น้อง แมงแคง ไข่มดแดง ด้วงครับพี่น้อง ด้วงพร้าว ป๋าวินได้หยังเนาะ ป๋าวิน จับขึ้นมาเบิ่งดู โตเนี่ยได้อึ่งนะ อึ่งไข่บ่ อึ่งไข่ก็มา อึ่งไข่ก็มาเลยนะครับพี่น้อง โอ้ อึ่งเผาไข่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง